ชื่อเด็กชายเนาะ เด็กชายธนากรบุญธรรมชื่อจริง ชื่อเล่นก็น้องอาเจค่ะ อายุก็หกขวบกว่า ตั้งแต่เด็กมาเลยเป็นเด็กที่แบบชอบชอบสังคมชอบไปเล่นกับเพื่อนอ่าสนุกอะสนุกเฮฮา เริ่มตั้งแต่แปดเดือนเลยค่ะ มาเป็นตอนที่เขาไม่สบาย แล้วเขาก็มีอาการชักอะเนาะชักมาเรื่อย มันก็เลยขาดออกซิเจนในสมองก็เลยกลายเป็นเซลล์ประสาทบางส่วนมันตายไปอ่าพัฒนาการก็เลยช้า จะว่าภาระก็ไม่ใช่นะ มันมันเขาเกิดมากับจากเราอะมาขอตังค์ไปซื้อหนมอย่างเราไม่ให้เงี้ยก็จะเคาะสิ่งของทุบนู่นทุบนี่อะไรเนี่ยเหวี่ยงของออกกลางทาง เอาจนได้คือถ้าเราไม่ให้ก็คือไม่จบอะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่สุเหร่าบางปลาก็ไม่ค่อยได้หรอกก็ได้แค่ไปเข้าสังคมไปหาอยู่กับกลุ่มเพื่อนในโรงเรียนอ่าไปคล้ายๆเหมือนไปกระตุ้นพัฒนาการเขานั่นแหละกระตุ้นไปในตัวไงอยู่ที่ว่าเขาจะพัฒนาการไปได้แค่ไหนเออเรียนเรียนเออตามคล้ายๆแบบตามเพื่อนไปได้ขนาดไหนอยู่ประมาณสองปีเกือบสามปีมั้งจ้ะเขาไปเขาไปเรียนนี่สองขวบกว่าฉะเชิงเทรานี้คือมีคนแนะนำมานารีซอยซอยห้าก็แนะนำมาตอนแรกอะนะค่ะแล้วก็โรงเรียนที่โรงเรียนก็แนะนำเหมือนกันแต่เราก็ยังแบบยังยังไม่อยากให้ไปตอนแรกอะคือยังห่วงลูกอยู่ยังเป็นห่วงเขาอยู่พอคือมันนานไปอะมันเด็กน้องมันยิ่งแบบเหมือนคล้ายๆมันยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอะเขาโตขึ้นอะอารมณ์ก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวแล้วอย่างหนึ่งพัฒนาการไม่ดีขึ้นก่อนจะได้ไปเรียนนี้ได้มารู้จักกับคุณลุงซอยยี่สิบห้านะก็คุยปรึกษาปัญหาชีวิตกับแกนี่แหละว่าเออลูกหนูมันเป็นอย่างเงี้ยลุงแกก็เลยว่าเออมีโรงเรียนโรงเรียนนึงแกว่าอย่างงี้แกก็แนะนำหนูมาแล้วหนูจะทำยังไงหนูก็เลยถามคุณลุงเขาแนะนำเขาบอกว่ามีลูกสาวบุญธรรมคนนึงเขาเข้าออกโรงเรียนนี้ประจำมีเขาชื่อพี่พรจ้ะก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาโอกาสนัดนัดมาให้ให้คุยแกบอกว่าเขาน่าจะช่วยได้อยู่เพราะว่าเขารู้จักโรงเรียนนี้ดีวันที่ไปสมัครก็ก็ดีไปเจอแต่แต่เราก็ยังกลัวๆอยู่เนาะไม่เพราะว่าเด็กในนั้นมันมีหลายรูปแบบอะเราก็กลัวเหมือนกันว่าจะไปเจอแบบไหนเนาะวันวันที่ไปสมัครนั้นยังยังใจก็ถอดเหมือนกันนะเพราะไปเห็นเด็กที่เขาเป็นเยอะอะเออเราก็กลัวว่าเออลูกเราจะโดนทำร้ายไหมอะไรเนี่ยเห็นกำลังเด็กเด็กเขากำลังแบบไล่แบบเหมือนจัดการกันอยู่อะเด็กรุ่นรุ่นโตอะ <chuckles> เราก็คิดว่าอ้าวถ้าเกิดพี่มาทำร้ายน้องเราคิดว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมีหอแยกกันไงว่าเด็กเล็กเด็กโตเขาจะแยกกันไงก็คือเหมือนใจออกอะวันแรกอะนะวันที่ไปอะก็ก็สมัครไปทีนี้ก็เลยถามครูเขาว่าเออเด็กโตกับเด็กเล็กนี้เขาเรียนอยู่ด้วยกันไหมหออยู่ติดกันไหมอะไรเงี้ยเรียนรวมไหมเขาบอกว่าอยู่คนละหอเขาจะไม่ให้มาอยู่วุ่นวายกันเพราะว่า เด็กมันอาจจะทำร้ายกันได้ เพราะว่าเด็กโตกับเด็กเล็กมันคุยกันไม่รู้เรื่องอะเนาะ อา เราก็เลยสบายใจ คือครูเขาก็อธิบายเราหลายอย่าง เรื่องการอยู่การกินอะไรนอนยังไง อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย เออ สมัครใจ คือ คือ โล่งใจไปเปราะหนึ่งอะ เขาก็ทดสอบเขาเนาะ ถามนู่นถามนี่ อะไรเงี้ย ทดสอบเด็กอะนะ เขาก็บอกว่า เออ น้องอะเป็นอ เรา เราก็รู้อยู่แล้วลูกเราเป็นอ เพราะว่าเราก็มีบัตรใช่เปล่า เราก็ไปถ่ายบัตรอยู่แล้วว่า เออ น้องอ เขาไม่รู้ตัวเลยว่า เออ จะได้ไปเรียนอยู่ตรงนั้น เขาคิดแค่ว่าแม่พาไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาคิดว่าอย่างงั้น แต่เขาก็ไปเห็นเพื่อนที่แบบรุ่นพี่เป็น เป็นเยอะ ๆ อะ เขาก็มองอยู่เหมือนกัน อืม เขาก็แปลก ๆ อะไรเงี้ย เออ ตอนพาไปจริงเหมือนจะรู้ตัวว่าจะได้มาอยู่ตรงนี้อะ ก็ทำท่าเหมือนใจไม่ดีหน้าซีด ๆ เหมือนจะร้องไห้มั่งอะไรมั่ง อย่างเงี้ย แต่ก็เห็นเพื่อนก็ยังอยากเล่นกับเพื่อนอยู่ เออ วันแรกคือไม่รู้ว่าแม่จะพาไปเรียน แม่ แต่แม่ก็บอกนะว่าหนูจะต้องมาเรียนหนังสือนะ เขาคิด ตัวเขาเองเขาคิดว่า เออ เรียนไปเช้าเย็นกลับ เออ เย็นก็เดี๋ยวก็ได้กลับบ้าน อะไรเงี้ย เขาก็ยอม อ่า ครั้งแรกเขายอม แต่มา พอมาอาทิตย์ที่ สอง เนี่ยไม่ยอม อืม เขารู้แล้วว่าฉันจะต้องมาอยู่หลายวัน อะไรเงี้ย ตอนแรกคิดว่า คือ คือเหมือนชั่งใจอะ ต้องลองดู เพราะว่าเด็กคนอื่นยังอยู่ได้เลย ไม่ได้ก็ต้องได้ เราก็คิดอย่างงี้เนาะ ต้องทำใจ ทำใจได้ ก็จนถึงทุกวันนี้เวลาไปส่งลูกก็ยัง ยังใจหายอยู่ตลอดอะ เออ แบบ <tsk> ยังห่วงลูกอะ พอเห็นลูกร้องไห้ ทำไมลูกต้องร้องไห้ขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ย กลับมาครั้งแรกนี้นิ่งเลย จากที่แบบดื้อ ๆ ซนอะไรแบบ เดินไปเดินมานี่คือไม่เดินเลยอยู่แต่ในบ้าน คือจะนอน จะดูหนัง ดูหนังก็ไม่เท่าไร ดูหนังแป๊บ ๆ เขาก็เซ็ง เขาก็ไป ไปนอน ไปนอนพัก ปิดโทรทัศน์อะไรเรียบร้อย ปิดไฟ แต่ก่อนคือว่าถ้าไปนอนก็ไม่ปิดนะ เปิดทิ้งไว้โทรทัศน์ก็จะไม่ปิด อืม คือเปลี่ยนน่ะ อาบน้ำ เข้าไปอาบน้ำ ถึงเวลาอาบน้ำก็ไปอาบน้ำเอง กินข้าวก็ เออ เก็บพวกถุงขยะ ถุงอะไรไปทิ้งถังให้เรียบร้อย ก็แปลกใจเหมือนกัน ทำไมมัน โอ้โฮ เปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วบางทีเราก็ตกใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ ลูกเรามันเงียบเกินไปหรือเปล่า อะไรเงี้ยนะ อา เราก็ตกใจเหมือนกัน แต่ในทางที่ดีก็คือว่า อืม เขาฝึกมา เขาฝึกให้เราอะ เด็ก คือเขายังเล็กอยู่ด้วย ฝึกง่ายไง อาทิตย์ถัดไปไม่ยอมเลย ไม่อยากไป ไม่ไป เขาบอกเขาไม่ไป เขาจะไม่ดื้อแล้ว เขาบอกงี้ คือถ้าเขารู้ว่าเขาจะได้กลับไปโรงเรียน เขาบอกเขาจะไม่ดื้อแล้ว เขาคิดว่าเขาได้ไปเพราะเขาดื้อ อา เขาคิดอย่างงั้นไง ก็ ก็ต้องอยู่อะเนาะ เพราะว่าบอกเขาว่ายังไงหนูก็ต้องเรียนให้เก่ง ๆ กว่านี้ ต้องเรียนให้เก่ง เก่งแล้วจะได้กลับมาอยู่กับแม่ อะไรเงี้ย เออ แล้วก็หนูจะได้มีเพื่อนเยอะ ๆ เราก็บอกเขาอย่างเงี้ย อา เขาก็ไม่ยอมนะ แต่ก็คือต้องอยู่ เดี๋ยวครู ครูบอกว่า เขาก็จะร้องไห้อย่างงี้แหละ คุณแม่กลับไปเถอะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเขาก็เงียบ เขาก็บอกอย่างงี้ เออ เราก็ แต่เราก็ยังทำใจไม่ได้อะ เห็นลูกร้องอะ ร้องแบบร้องมากเลยนะ เราก็ตกใจว่า เอ๊ะ เป็นเพราะอะไร ทำไมลูกร้องจังเลยอะ เราก็คิดมากเนาะว่า เออ ครูก็จะรังแกลูกเราหรือเปล่า อะไร เราคิดมากไปเองไง เออ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลย จากที่เวลาเขาต้องการอะไรเราบอกว่ารอก่อนนะ แต่ก่อนเขาจะปี๊ด อะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้เขาจะ เขาจะเงียบ เขาก็จะรอ จะยืนรอ บางทีเราทำ สมมุติเขาจะไปตลาดนัด อย่างเงี้ย รอแม่ก่อนนะ แม่เก็บร้านอยู่ ก็จะนั่งรอ อา สมมุติว่านั่งกินข้าว แต่ก่อนเขานั่งไม่ได้ เขานั่งแค่แป๊บเดียวเขาก็เดินไปทางอื่นแล้ว อันนี้เขานั่งได้ นั่งจนเขาแบบกินอิ่มแล้วเขาถึงจะไป ถึงจะแบบลุกไปทางอื่น เออ อิ่มแล้วนะ อะไรเงี้ย ก็จะบอกงี้ คือ คือก็แปลกใจเหมือนกันว่า เออ กลับมา ลูกเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ เรามัวแต่ขายของอยู่ พอเราไปดูอีกทีหนึ่ง คือเขาอาบน้ำเสร็จแล้ว ออกมาใส่เสื้อผ้าเสร็จหมดเลย แต่งตัวเองไง แล้วก็เข้าไปส่องดูในห้องน้ำว่าปิดน้ำอะไรเรียบร้อยไหม ก็เรียบร้อยทุกอย่าง แล้วก็มีเสื้อตากไว้ เราก็งงมีเสื้อกางเกงตาก อ้าว อ๋อ แสดงว่าเขาซักผ้าเอง แล้วก็ เออ ตากผ้าไว้เรียบร้อยเลย ก็สงสัยอยู่ว่าเขาทำยังไง เขามีวิธียังไง เราก็สงสัยเหมือนกัน แต่ก็ ตอนนี้คือเรื่องอ่านเขียนนี่แหละ แล้วก็เวลาเขาไปไหนมาไหนเขาจะได้ไม่หลงทาง อ่า แล้วก็พูดถึงถ้าอนาคตข้างหน้าถ้าเขาโตขึ้น ก็อยากให้เขาแบบ เออ มีหน้าที่การงานที่ไปทำงานได้ หา มีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ อะไรเงี้ย เออ เราก็ไม่ห่วงแล้ว พ่อ พ่อนี่คิดแต่ว่า ห่วงลูกอย่างเดียว รักลูก แต่ว่าคือเขา เขาไม่เปิด ไม่เปิดโอกาสให้ลูก เขาจะกอดลูกไว้ตลอด แต่ก็ไม่ คือตัวเองฝึกสอนลูกไม่ได้ ฝึกสอนลูกไม่ได้ ไม่มีเวลาให้ลูก เออ แต่รัก รักลูก แต่แม่นี่คือเรารักลูก เรารักมาก เราอยากให้ลูกไป คือให้ลูกโต ให้ลูกดูแลตัวเองได้ ให้ลูกเป็นคนแบบมีสมรรถภาพที่ดีอะ คือเข้มแข็งทุกอย่างอะ เออ จิตใจพร้อม ทุกอย่างพร้อม คือสมองพร้อม ก็มีตั้งแต่ ป. หนึ่ง ถึง ม. หก ค่ะ อา ตอนนี้น้องก็อนุบาล หนึ่ง ก่อน ทุกคนที่เข้าไปเรียนใหม่ต้องเริ่มต้นอนุบาล หนึ่ง ทุกคน ก็คือเริ่มใหม่ เหมือนกับเราไปพาลูกไปสมัครโรงเรียน เอ่อ ธรรมดาทั่วไป เรื่องทำสมาธิก็ครั้งแรกก็ทำไม่ค่อยได้ค่ะ ก็คือต้องฝึกไปเรื่อย ๆ น้องก็ยังใหม่อยู่ ครูบอกว่าได้ ห้า นาทีครั้งแรก อ่า แล้วก็จะฝึกไปเรื่อย ๆ ฝึกไปเรื่อย ๆ จนกว่าน้องจะได้ สามสิบ นาที อะไรนะ ครึ่งชั่วโมง อะไรเงี้ย ก็มี ไลน์ กลุ่มค่ะ ของพ่อแม่เขาจะส่ง ไลน์ มาให้ดูตลอด จะส่งรูปภาพมาให้ดูตลอดว่ามีกิจกรรมอะไรมั่ง วันนี้ทำอะไรกันมั่ง อะไรเงี้ย ก็จะส่งให้พ่อแม่ดูตลอด ก่อนจะนอนถ้าพ่อแม่คนไหนไม่สบายใจก็ขอดูรูปหน่อย ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อย อะไรเงี้ย น้องกำลังนอนอยู่บนเตียงอะไร เขาก็ถ่ายให้ดูนะ อา จ้ะ กำลังนั่งสมาธิกันอยู่ก็ อา ส่งมาให้ดู ตอนนี้กำลังนั่งสมาธิอยู่นะ อา เรื่องกินเขาทางโรงเรียนเขาจะมีเอ่อตารางให้เราดูเลยนะว่าเช้ามาตื่นตีห้า แล้วก็หกโมงออกไปวิ่งเจ็ดโมงมาอาบน้ำ เข้าห้องเอ่อแต่งตัวแล้วก็เข้าไปที่ศูนย์อาหาร กินข้าวกันก่อนก่อนจะเข้าห้องเรียนค่ะ สี่โมงเย็นกินข้าวข้าวเย็น ห้าโมงเย็นออกไปวิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็เข้าหออาบน้ำแต่งตัวค่ะแล้วนอนเล่นดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยเปิดการ์ตูนดูกัน เสร็จแล้วจาก ประมาณทุ่มหนึ่งขึ้นไปทุ่มครึ่งนี่ก็คือเริ่มสวดมนต์แล้วค่ะ ส่วนมากพ่อเขาไปรับแต่แม่จะเป็นคนไปส่ง ค่าข้าวข้าวกินฟรีอยู่แล้วพ่อแม่ไม่เงินไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรเขาบอกเป็นผ่อนจ่ายไปก่อนก็ได้สมมติว่าค่าซักผ้า เดือนละสองร้อยประกันชีวิตร้อยห้าสิบแค่ครั้งเดียวนะครั้งแรกนะ แล้วก็ค่าขนมคือเป็นหุ้นของเด็กอ่ะเขาจะมีหุ้นอ่ะเด็กอ่ะ อ่าหนูก็ซื้อไว้สิบหุ้นนะหุ้นละสิบบาทก็ค่าตัดผมอยู่ที่เราจะจะตัดที่โรงเรียนไหมถ้าเราไม่ตัดโรงเรียนก็พาน้องมาตัดข้างนอกได้ก็เสียห้าสิบบาท เราเตรียมแค่มีกางเกงวอร์มมีชุดนักเรียนสองชุด ค่ะแล้วก็มีชุดนอนแล้วก็ผ้าขนหนูกางเกงในค่ะ แล้วก็รองเท้าที่เราเตรียมไปห่วงที่สุดก็คือน้ำเขาเป็นคนที่ชอบน้ำเล่นน้ำอะไรเนี่ยเห็นน้ำไม่ได้เราก็กลัวเพราะว่าที่หมู่บ้านมันมีสระว่ายน้ำเนาะเขาชอบเดินไปทางโน้นแล้วก็เคยไปกระโดดสระด้วย <chuckles> แล้วจึงดีว่าตอนนั้นมันมีครูที่เขาสอนเด็กว่ายน้ำอยู่อ่ะเขาเห็นไงเขาก็คิดน้องคิดว่าน้องเล่นน้ำเป็นว่ายน้ำเป็นแต่ที่แต่ไม่ใช่เลยเขาก็ไปที่ลึกๆแล้วเริ่มจมแล้วอะเริ่มแบบ คืออยู่ใต้น้ำแล้วอะครูก็เลยไปช่วยไว้ทัน ว่ายอมรับในสิ่งที่ลูกหลานเราเป็นน่ะ แล้วก็เปิดใจให้กว้าง ก็ทำใจอะต้องทำใจอย่างเดียว ให้โอกาสเด็กอะจ้ะ อย่า ไม่ต้องไปอายอะไรอะเราให้โอกาสเด็กเด็กมันจะได้มีอนาคต ต่อไปข้างหน้า คือต้องกัดฟันเลยอะอืมทำใจให้แข็งเลยอะ